สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สามมิถุนา หกหกนะครับเป็นงวดประจำวันเสาร์ที่สามนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันที่สองที่ผ่านมานะครับเข้าไปเลขอีกแล้วนะครับหนึ่งนอยนะครับ หกแปดนะครับไปออก พิเศษล่างนะครับ ตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ เห็นไหมครับบางวันก็ออกตรงๆเลยนะครับบางวันก็ออกสับกันแบบนี้นะครับ มาตามต่อวันที่สามนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่สองนะครับมาคำนวณนะครับทั้งสามนอย นอยละสองสูตรนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่สามนะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตรมาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับสองหนึ่ง หนึ่งสอง สองศูนย์ ศูนย์สอง เด่นสองวิ่งสอง นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับแปดศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ดสาม สามเจ็ด เด่นศูนย์วิ่งเจ็ด นอย วี ไอ พี หน่อย วี พี ก็จะมีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ เด่นเก้าวิ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับ วันที่สองนะครับ หกแปด ไปเข้าพิเศษล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ